สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya ค่ะ มาอัปเดตความรักความสำคัญเหลืออีก 2 ราศีเท่านั้นจะเสร็จแล้ว 16 ถึง 31 มีนา ใช่ไหมใช่มีนาไหม ราศี อะไรหรอราศีพฤษภแล้วกัน ราศีพฤษภค่ะ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย พูด step เดิมทุกครั้งเลยเนาะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ดูได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ดูวันที่ใต้คลิปนี้ วันที่อยู่ที่นี่แล้วนะจ๊ะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรชีวิตกับชีวิตคุณทั้งนั้น เพราะว่าเป็นดวง general reading ดวงทั่วๆไป มาเรามาอัปเดตกันดูนะจ๊ะ ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู สวัสดีชาวซอง สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนนะจ๊ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ น่ารักทุกคนในช่องนี้นะจ๊ะ หน้าตาน่ารักสัดสวยจิตใจดีงามกันทุกคนเลย มีความรักเหรอจ๊ะ พฤษภจ๋าคุณเป็นคนฉลาดนะจ๊ะ <laughs> หลักที่วิ่งตามเหนื่อยไหมเหนื่อยก็พักหนักก็วางเสียใจกับอะไรจ๊ะเสียใจในความที่เขาทำอะไรให้เราไม่ได้ เสียใจกับอะไรจ๊ะเขาคิดยังไงกับคุณคะเขาอยากเริ่มต้นใหม่เขาเบื่อเบื่อเขามีความรักครั้งใหม่ คุณเจอคนเจ้าชู้เข้าแล้วหรือเปล่า โอเค แนวโน้มแนวโน้มแนวโน้มที่แสนน่าเบื่อเบื่อหน่าย คนที่เรารักเรา เรารักเขาเขาก็ไม่รักเรา คนที่เราไม่รักเขาเขาก็รักเราประมาณนี้ ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เลยนะตอนนี้นะจิตใจในตอนนี้เจอห้าถ้วยเข้าไปแบบนั้นกลับไม่ได้ไปก็ไม่ถึง จะเลิกรักก็เจ็บจะอยู่ไปก็เจ็บทำยังไงก็เจ็บทำยังไงดีอาจารย์ <laughs> ทำไงดีอาจารย์ อาจารย์ก็บอกไม่ได้ทำใจค่ะ ไพ่ของอาจารย์อย่างเดียวเลยคือทำใจ ไม่ยึดติดไม่ผิดหวังแค่นั้นเองไพ่ของอาจารย์นะคะ อะไรที่มันคิดแล้วมันปวดหัวคิดแล้วไม่มีความสุขก็อย่าไปคิดมันเข้าใจปะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ห้าถ้วยโอ้โห เป็นพลังงานหลักของคุณเลยนะจ๊ะห้าถ้วย โอเคห้าถ้วยคืออะไรจ๊ะพฤษภจ๊ะคุณเสียใจกับอะไร เสียใจกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีตไม่น่าชอบมันเลยคนคนนี้พอไปชอบมัน ตอนแรกก็อยู่ชีวิตมีความสุขดีอะไปชอบไอ้นี่ผิดหวังเสียใจเลย เสียดายเสียดายความรู้สึกที่มีให้กับเขาคนนั้นไป เสียใจเสียดายหรืออะไรที่มันผ่านลงมาจ๊ะสิ่งที่คนที่เขามาชอบคุณนะคุณไม่ชอบเขา เข้าใจใช่ป่ะอะไรมันไม่คือชีวิตมันก็ไม่ได้สมหวังทุกอย่าง ระวังค่ะ คุณกำลังโศกเศร้าเรื่องความรักอยู่ค่อนข้างผิดหวังค่อนข้างผิดหวังในความรักของคุณนะจ๊ะเป็นความรักที่ไม่อยู่มันค่อนข้างจืดชืดอยู่ไปงั้นๆเนี่ยอยู่ไปแบบทนๆไปอะอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นความรุ่มหลงก็เป็นไปได้ รุ่มหลงในอะไรหลงในใจ การตัดสินใจบางการตัดสินใจที่คุณคิดว่าไม่น่าตัดสินใจผิดพลาดเลยอะ ไม่น่ามาเจอไอ้คนนี้เลยอะ <laughs> คือแบบว่าคือชีวิตฉันก็มีความสุขดีป่ะตั้งแต่มาเจอแจชีวิตฉันแย่เลยอะไรประมาณเนี้ย นะคะมองคนที่เขารักคุณค่ะคนที่เขารักคุณก็มีอยู่โอกาสคุณยังมีอยู่เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียใจ อะไรที่มันตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วอดีตมันย้อนคืนไม่ได้ทำปัจจุบันให้ดีแล้วไปที่อนาคตจะได้ไม่เหมือนอดีตดีกว่าไหมจ๊ะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆความเศร้าความโศกความเสียใจความคิดถึงอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วคิดบางครั้งเราคิดคนเดียวแต่อีกคนเขาไม่คิดกับเรามันก็เปล่าประโยชน์ใช่ป่ะ ประมาณนั้นใช่ป่ะประมาณนั้นป่ะ พฤษภตอบด้วย มองแล้วมัน ความหวังมันแบบ ยังมีความหวังอยู่อะแต่เป็นความหวังที่มัน น่าจะสนใจสิ่งที่มีอยู่ค่ะสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่มันเสียไปแล้วสิ่งที่มันเสียใจไปแล้วสิ่งที่มันทำไปแล้วมันไม่สามารถเรียกคืนได้ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งหลักใหม่เสียศูนย์นิดหน่อยตั้งศูนย์ใหม่ตั้งศูนย์ใหม่ตั้งศูนย์ทวงล้อใหม่ค่ะคนเรามันเสียศูนย์ได้เพราะฉะนั้นกลับมาตั้งหลักอย่าไปเศร้าโศกเสียใจกับมันโอเคไหมโอเคไพ่ของคุณ5ใบก็ขึ้นมาในลักษณะของความเสียใจการวิ่งตามอ่ะมีความรู้สึกว่าวิ่งตามใครสักคนที่เขาไม่ใส่ใจไม่แยแส เรารักเขาเขาไม่รักเรามีแฟนเหมือนไม่มีเลยเหมือนแบบ ชีวิตการเงินค่อนข้างย่ำแย่อยู่นะตอนนี้ระวังเรื่องการเงินด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะจ๊ะตอนนี้เงินทองระวังการใช้จ่ายนะจ๊ะเดี๋ยวจะเอาเงินไปใช้หรือเอาไปขยายกิจการหรือเอาลงทุนทำอะไรอ่ะมันจะเปล่าประโยชน์ให้ระวังให้ดีพักนี้ดวงคุณยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ระวังตกงานด้วยระวังตกงานเขาเลิกจ้างอะไรอย่างเงี้ย อาจจะสูญเสียที่ดินสูญเสียบ้านที่เคยรักอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบเอาบ้านไปเข้าแบงก์ขายที่ดินอะไรอย่างงี้ก็เป็นได้เช่นกันการใช้จ่ายระวังให้มากระวังให้มากความรักก็เช่นกันความรักก็ต้องระวังให้มากค่ะไปวิ่งตามเขาโดยที่เขาไม่ใส่ใจเขาไม่เยแสเราเลยมันหนักมันเหนื่อยคุณเป็นคนดีนะเป็นคนใจบุญทีเดียวล่ะเวลาใครเขาคนมาปรึกษาคุณได้เยอะแยะแต่เวลาคุณเครียดคุณมีปัญหาใครก็ปรึกษาบ่ได้เลยบ่ได้จริงๆ Ace of Cup คุณทุกข์กับความรักอะความรักที่คุณรักเขาแต่คุณก็ฉลาดนะคุณก็อยู่ได้นั่นแหละแต่ว่ามันทุกข์อยู่ได้แบบทุกข์ๆมันไม่ค่อยสุขเท่าไหร่ขอดูอีก Ace of Cup นี่ติคุณมีความรักครั้งใหม่มีคนหยิบยื่นความรักมาให้คุณหรือเปล่าจ๊ะ นั่นแหละความรักของคุณนะคะบางครั้งจิตใจของคุณมันอยากจะไปเร็วๆเรื่องความรักอะแบบว่าเหมือนอยากให้เขาทำแบบนู้นทำแบบนั้นทำแบบนี้แล้วมันไม่ได้ดั่งใจแล้วคุณก็หงุดหงิดตัวด้วยตัวคุณเองแล้วคุณก็โมโหอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น คุณยังมีการวางแผนทำอะไรมีวางแผนทำอะไร วางแผนเรื่องความรัก มองดูเรื่องความรักอยู่เหมือนกันว่าฉันจะเป็นตัวถูกเลือกหรือจุดจบแล้วของความรักนี้ ความรักครั้งนี้มันจะจบลงได้สวยไหมหรือมันจะไปได้ในทิศทางที่ต้องการไหมไม่ใช่คบไปแล้วรอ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 อะไรรอแล้วได้อะไรถามตัวเองด้วยว่ามันมีรอแล้วมันมีอนาคตไหมถ้ารอแล้วมันมีอนาคตก็รอไปแต่ถ้ารอไม่มีอนาคตก็อย่าไปรอมันจบซะ คุณยังถือเขาไว้ในมืออ่ะคุณมีความรู้สึกว่าก็พยายามทำใจนะคุณพยายามทำใจเหมือนกันแหละแต่ว่าทำไปทำมาความทุกข์ใจมันมากกว่าการทำใจขออีกใบดิ The Tower คุณอยากจบกับมันแล้วอ่ะ คุณอยากจบและเดินออกจากความรักครั้งนี้ออกจากปัญหาครั้งนี้ออกจากความอึดอัดครั้งนี้ออกจากความเสียใจครั้งนี้นะจ๊ะ ถ้าใครที่ยังรักดีๆอยู่ระวังจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆมาบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้หรือมาบอกเลิกกับเราแบบเฮ้ย อยู่ๆทำไมมาบอกเลิกเราอย่างเงี้ยค่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงคนที่คุณรักเขาก็มีความพร้อมดีนะคนคนนี้ เขาก็ยังอยากพูดคุยกับคุณแหละยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณยังอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแต่เขาเสียใจเขาน้อยใจคุณแหละแต่คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะอัธยาศัยดีๆมีคนมาชอบเยอะมากมายด้วยเขามีรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะ เขามีรักครั้งใหม่แล้วขอดูซิมันคืออะไร เขามีคนเข้ามาเรื่อยๆเขาเป็นคนมีเสน่ห์แรงแรงตอนนี้ไปมุมานะทำงานบางทีเรื่องรักไม่ใช่เรื่องใหญ่งานต่างหากที่เป็นเรื่องใหญ่มุมานะทำงานหาเงินแต่การที่เขาไปกลับกับคุณอยู่แบบนี้มันมีความทุกข์กันไหมบางทีเขาก็อยากจบปัญหาบางทีก็อยากเดินจากคุณออกไปแต่ปัญหาทุกครั้งที่คุณเหมือนคุณอยากได้อะไรแล้วเขาไม่สามารถให้คุณได้เขาพยายามแก้ไขในปัญหาพยายามเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ทุกๆครั้ง แต่คนคนนี้เป็นคนเจ้าชู้ค่ะเป็นคนเจ้าชู้ พยายามไปกลับกันหลายรอบแล้วเขาอยากตัดคุณเหมือนกันแหละแต่ตัดออกไปทีใดก็ยังกลับมาวนกลับมาที่เดิมไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับเหมือนจบกันนะเลิกกันเดี๋ยวรักเดี๋ยวก็บอกรักเดี๋ยวก็บอกเลิกเดี๋ยวก็บอกเลิกเดี๋ยวก็บอกรักประมาณแบบเนี้ยเขาก็ เฮ้อ คุณอาจจะคุยกับราศีกุมจ้ะ ราศีเมถุน ราศีพฤศจิก ราศีกรกฎมีนพฤศจิกจ้ะราศีสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมคุยกับใครก็ได้คุยใครแล้วมีความสุขก็คุยไปคุยแล้วไม่มีความสุขก็อย่าไปคุยแนวโน้มค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์4ถ้วยค่ะ4ถ้วยแล้วก็6ไม้เท้า Queen of Pentacles Strength แล้วก็9 8ดาบ มันเป็นความรักที่ เขาก็มีคนเข้ามาหรือคุณก็มีคนเข้ามาค่ะแต่คุณไม่เอาคุณบอกว่ามันไม่ตอบโจทย์คุณอ่ะคุณไม่อยากได้คุณพยายามรักษาความรักของคุณไว้แบบว่าพยายามจะไม่คิดพยายามที่จะมองข้ามพยายามที่ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรักษาคนรักของคุณไว้นะคะ อาจจะเป็นไพ่สลับกันก็ได้นะคะ Queen of Pentacles มาบอกว่าคุณถือเขาไว้ในมือแล้วคุณก็คิดมากคิดมากคุณบอกว่าอยู่ตอนนี้คุณไม่มีความสุขเลย ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์แต่ไปก็ไม่ได้ไปก็เจ็บอยู่ก็เจ็บ ขังตัวเองอยู่ในความทรงจำขังตัวเองอยู่ในความคิดที่มันวนเวียนวนเวียนแล้วมันทำให้ตัวเองเจ็บนะคะประมาณนั้นปะ พฤษภเครียดนอนไม่หลับจิตตกประมาณนั้นเลย <coughs> เขาคิดยังไงกับคุณจ๊ะพฤษภ เขาเบื่อกับการทะเลาะกับคุณเขาบอกเขารำคาญความรักมีให้ไหมเขาก็มีให้อยู่แต่เขาเห็นครอบครัวของเขาเป็นหลักของคุณมันเป็นความรักเป็นความผูกพันเป็นเวรเป็นกรรมซึ่งกันและกัน The Devil กับ Justice มาบอกว่าเขาพยายามที่จะเลิกกับคุณหลายรอบแล้วหรือว่าไปไปกลับกลับกันหลายรอบแล้วพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาหลายรอบแล้วเบื่อกับการทะเลาะความรักที่มันไม่ดีความรักที่มันต้องเจ็บแต่ก็ยังต้องทนอยู่เบื่อกับปัญหาที่ตามมาแต่ก็ต้องทนอยู่เบื่อกับความรู้สึกของคุณมั้ง <laughs> ใช่ป่ะคุณงี่เง่าจู้จี้นู่นนั่นนี่จุกจิกชวนทะเลาะเปล่าชวนทะเลาะเปล่าประมาณนั้นเขาพยายามหาความยุติธรรมให้กับตัวเขาเองและตัวคุณเขาเบื่อเขาบอกว่าบางทีเขาเบื่อเบื่อ แต่เขาก็ยังมีความคิดเล็กๆที่ยังพอจะไปกันได้มีความรู้สึกผูกพันเล็กๆที่มันจะพอไปกันได้มันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ไหมเขารอเวลาที่คุณจะเลิกงี่เง่าเลิกเบื่อหน่ายเลิกแบบ คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้าก็ได้นะเพื่อสอบรักใครที่เขามีเจ้าของแล้วเป็นรักซ่อนเร้นปิดบังไปรักคนที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วมันก็เลยเป็นความทุกข์อยู่แบบนี้ไง เขาคุณคิดยังไงกับเขาคุณบอกว่าคุณก็อยากมีเขาอยู่นั่นแหละคุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณก็มีศักดิ์ศรีของคุณบางครั้งคุณกลับมาคิดคุณอยากจะได้ความชัดเจนจากเขาในความสัมพันธ์นี้ที่มันเจ็บคุณจะเลือกใครอ่ะคุณอยากรู้ผู้สบอยากรู้ว่าเขาจะเลือกใครเขาจะเลือกใคร คือคุณก็รู้อยู่กับใจแล้วเขามีคนของเขาแต่คุณก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันสามเศร้าเจ็บปวดมันยากลำบากทรมานแต่คุณก็ยังทนอยู่ค่ะคุณบอกว่ามันจะไปไหนก็ไม่ได้มันเป็นเหมือนพายเรือในอ่างน้ำไม่ว่าจะวนไปกี่ทีก็วนกลับมาไม่ว่าจะพายออกไปกี่ทีก็วนกลับมาเพราะฉะนั้นคุณก็เจ็บเหมือนกันไม่ใช่ไม่เจ็บบางครั้งคุณก็มีอีโก้บางครั้งก็บอกว่าไม่เอาก็ได้ความรักครั้งนี้ฉันไม่มีก็ได้แต่สุดท้ายคุณก็กลับไปง้อเขาทุกทีหรือเขาง้อคุณไพ่สลับกันได้จ้ะ โอเค เห็นไพ่แล้ว เสียใจ เห็นไพ่แล้วทุกข์ๆอ่ะไม่มีความสุขเท่าไหร่ในความรักเท่าไหร่เลยนะโอเคไหม อ่ะมาคนที่เบรกกันไปแล้วคนที่ไม่เลิกคุยคนที่ทะเลาะกันคนที่นิ่งกันไป ยังจะกลับมาได้ในความสัมพันธ์นี้ไหมจ๊ะ ยังจะกลับมาได้ไหม อ่ะ ก็ยังรักเขาอยู่อ่ะมันก็กลับมาได้ทุกครั้งการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นทุกครั้งการเยียวยาจิตใจคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเช่นกันนะคะแต่ว่าคุณตัดใจจากเขาไม่ขาดสักทีเลยคนคนนี้ Judgment พยายามหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานพยายามกลับมาดีกันคุณก็นั่งมองความสัมพันธ์ว่ามันจะไปได้ทิศทางใดมันไปได้ดีไหมหรือเขาเองนั่งมองมันไปในทางไหนมันไปไม่ได้เพราะมันมีสามถ้วยคุณไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจเขาต่างหากเป็นคนตัดสินใจโอเคไหมจารย์มองไม่ไพ่สลับกันได้ไม่เขาก็คุณคุณไม่ใช่เป็นตัวคนที่เป็นคนที่จะตัดสินปัญหาเหล่านี้หรือแก้ปัญหาเหล่านี้คนกลางต่างหากที่แก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ กลับมาไหมเหรอ ยังมองไม่เห็นก็กลับอ่ะอาจารย์มองเห็นการกลับมาอยู่นะ กลับมาอยู่ในคุณอาจจะคบกับเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนเก่าๆประถมมัธยมมหาลัยเพื่อนอดีตเพื่อนที่ในอดีตชาติเพื่อนที่ต้องมาเจอกัน มาไม่ได้เพราะโชคช่วยอ่ะมาเพราะโชคช่วยประมาณนั้นมันไม่ควรจะเจอกันใช่ไหม กลับมาแล้วจะเป็นยังไงล่ะ ทะเลาะกันเหมือนเดิมนั่นแหละon on off off รักรักเลิกเลิกแต่มันมีความรักอยู่ตรงนี้มันมีความรักอีกคนหนึ่งพยายามรักษาความรักไว้อีกคนหนึ่งไม่เลือก อีกคนหนึ่งว่าความรัก Two of Cup love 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 คุณเฝ้ารออะไรอยู่พฤษภหรือเขาเองเฝ้ารอ รอเวลารอโอกาสหรือรอวันที่ฉันกับเธอจะมารักกันอยู่แบบมีความสุขใช่ป่ะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันคุณพยายามที่จะปกป้องและหวงแหนความรักครั้งนี้ไว้พยายามที่จะไม่คิดไม่ คือคุณเป็นคนพยายามมันทะเลาะกันอ่ะคุณก็หาเรื่องทะเลาะกับเขาแต่คุณก็ยังอยากมีเขาไว้ในชีวิต <laughs> คุณรักเขาคุณบอกคุณรักเขาแต่เขาไม่เลือกเขาไม่เลือกที่จะกระทำการใดๆให้คุณได้มีความสุขเขาทำได้แค่นี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกหรอกเขาไม่ทำอะไรเขาทำได้แค่นี้หรือบางทีเขาก็นิ่งเฉยกับปัญหาที่มันมีอยู่คุณอยากจะวีนก็วีนไปคุณอยากจะโวกเวกโวยวายก็โวยวายไปประมาณนั้นแต่คุณรอ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคุณอยากได้ครอบครัวคุณอยากมองถึงการแต่งงานหรือจ๊ะ คุณมองความรักที่คุณมองว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณอ่ะเขาไม่ซื่อกับคุณพูดไม่จริงคุณพยายามหันหลังจากมาหลายๆครั้งแล้วก็กลับไปอีกหลายๆครั้งเป็นการกลับมากลับไปกลับมากลับไปเพราะคุณคิดว่าในอนาคตมันอาจจะเป็นความมั่นคงได้ทนทนเอาหน่อยพยายามทนทนทนเอาอะ <laughs> คุณพยายามทนอะ เดี๋ยวเขาก็ส่งข่าวมาหาคุณเองแหละคุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ คนที่เงียบๆคนที่บางทีนะเป็นความรู้สึกของคุณจะไปบวชแล้วมั้งพฤษภคุณอยากไปบวชปะไปถือศีลพยายามทำใจให้นิ่งพยายามควบคุมสติอารมณ์และตัวเองอย่างมากที่จะไม่ให้คิด ไม่ให้ทุกข์อ่ะ แต่มันก็ทำไม่ได้สักทีเลยอาจารย์เห็น เขาฝากบอกคุณ5 ใบ เขาบอกถ้ามันยากลำบากนักนะในความสัมพันธ์เนี้ยมันยากลำบากความรักของคุณต้องแย่งชิงเขาบอกว่ามันต้องแย่งชิงเขาก็เสียใจนะที่เขาเลือกไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาเสียใจเหมือนกันที่มันเลือกไม่ได้แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงได้กับความสัมพันธ์นี้เช่นกัน คุณเป็นแม่ไม้ไหมหรือเขาเป็นพ่อไม้หรือเปล่าจ๊ะเขากำลังใช้เซนส์ของเขานำทางเขาบอกว่าคุณอย่าเพ้อฝันให้มากคือคิดอะไรให้มันเป็นจริงด้วยอย่าเอาอะไรมาปนกันคิดมากคิดนู่นคิดนี่มันก็ทำให้กันมันก็ให้ทำให้ความรักครั้งนี้มันมีแต่ความทุกข์ความเสียใจนั่นแหละมันยากลำบากมันเหน็ดมันเหนื่อยมันต้องอดทนทำไมไม่หันมาคุยกันดีๆจะได้ทำไมชอบหาเรื่อง <laughs> หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่าวะ คุณฝากบอกเขา5ใบคุณบอกว่าคุณก็นิ่งพยายามที่จะนิ่งพยายามที่จะอดทนอดกั้นในอารมณ์และความรู้สึกเพราะคุณรักเขาคุณเองกับเจ้าชู้นี่คุณมีคนเข้ามาแต่คุณก็พยายามจะตัดเขาออกไปแต่ตัดทีไรมันก็ตัดไม่ได้สักทีมันก็ยังอยู่ในความเจ็บปวดที่วนเวียนไปวนเวียนมาอยู่นั่นแหละ มันเป็นลักษณะของอะไรอะไรล่ะคะอาจารย์บอกว่า แบบว่า คืออยู่กันแล้วก็มีปัญหากันตลอดอะมีการทะเลาะเบาแว้งมีการทะเลาะกันด้วยใจวาจาจะทะเลาะกันด้วยวาจาบางทีความเห็นไม่ลงรอยแต่ก็ทนอยู่ทนอยู่ทนทนอยู่หรือทนอยู่หรืออยู่ทนวะเนี่ย <laughs> ประสบคุณทนอยู่หรืออยู่ทนถามตัวเองซิ ขอไพ่แนะนำ5ใบสิความรักที่ไม่มีทิศทางคุณเบื่อกับมันคุณอยากจะเดินออกมาและก็อยากได้โอกาส คุณเบื่อกับความรักที่มันต้องเจ็บเสบดาบโอ้โหความรักที่มันเจ็บอ่ะ คุณอยู่กับมันแบบ รักแบบเจ็บๆรักไปเจ็บไปรักไปช้ำไปอ่ะประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะคุณบอกว่าคุณเบื่อเบื่อ บางครั้งคุณก็อยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้อยากจะตัดสินใจซะให้เด็ดขาดเลยความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าจะมีอยู่จริงไหมอนาคตจะได้ลงร่วมหอลงกันไหมมันเจ็บน่าดูเลย ไพ่แนะนำว่า ความสัมพันธ์ถ้ามันเจ็บขนาดนั้น10 ดาบก็ตัดออกไปซะหาใหม่ <laughs> หาใหม่หาใหม่คุณเป็นคนให้โอกาสกับตัวเองและให้โอกาสกับเขาในทุกๆครั้งที่มีปัญหาหรือคุณเองเป็นคนหาเรื่องเขาว่ามันมีปัญหาปั๊บเขาเรียกงอนอะไรวะ งอนเองง้อตัวเองนักเลงพอป่ะ <laughs> อาจารย์มองเห็นแบบนั้นนะไม่รู้ว่าแต่ไพ่บอกว่ามันเจ็บนะก็ตัดมันเถอะอะไรที่มันตัดได้ถ้าตัดเขาออกจากชีวิตไม่ได้ก็ตัดสินใจว่าอยู่แล้วมันเจ็บก็อย่าไปหาเรื่องอย่าไปชวนทะเลาะอยู่กับปัญหาไปอยู่ในปัญหาให้มันมีความสุขอ่ะอยู่ยังไงให้มันมีความสุขไม่ให้มันทุกข์อ่ะ เมื่องั้นคุณก็จะเจอ10 ดาบอยู่นั่นแหละความเจ็บที่ไม่สิ้นสุดขออีกใบดิ นั่น อ๋อ คุณอยู่กับเขาเพื่อผลประโยชน์และเงินทองป่ะคุณบอกว่าเขา support คุณเขาดูแลคุณถ้าคุณไม่มีเขาคุณก็ลำบากคุณเลยต้องกดเก็บกล้ำกลืนฝืนทนที่จะอยู่แล้วไม่มีความสุขหรอกแต่ก็อยู่อาจจะมีการคุณอาจจะชอบเขาเพราะเขามีตังมีเงินมีทอง support คุณได้อาจจะดูแลกันแบบว่า แบบถ้าคุณไม่มีตังเขาก็หยิบยืมให้คุณได้เขาก็เป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าคุณเลยแบบว่าต้องทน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 หรือว่าคุณเห็นผลประโยชน์อยู่กับเขาต่อไปถ้าอยู่กับคนนี้มันไม่ดีก็จริงแต่ว่ามันก็สามารถช่วยเหลือเราได้ยามที่เราลำบากยามที่เราไม่มีใครก็ยังมีดีมีกว่าดี มีเขาดีกว่าไม่มีใครเลยในชีวิตมานั่นแหละถ้างั้นก็ทำใจ ทำได้อย่างเดียวเลยค่ะทำใจ ประมาณนั้นมันทำอะไรไม่ได้อ่ะอยู่แบบเจ็บๆอ่ะ อยู่แบบทุกข์ๆอยู่แบบเจ็บๆอยู่แบบไม่อยากจะอยู่แต่ก็ต้องอยู่อยู่แบบว่าคนเราเนาะชีวิตมันก็มีทุกข์มีสุขใช่ป่ะอะไรที่สุขก็เก็บมันไว้อะไรที่ทุกข์ก็ปล่อยมันไปทิ้งมันไปเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณจะเปลี่ยนมองความทุกข์ให้เปลี่ยนเป็นความสุขได้ไหมอย่าไปใส่ใจมากอะไรที่มันทุกข์ก็อย่าไปคิดอะไรที่ทุกข์คิดแล้วมัน มันผิดหวังมันเสียใจมันเศร้าใจก็อย่าไปวนเวียนกับชีวิตอย่าไปคิดอยู่อย่างนั้นน่ะ คุณจะอยู่ได้นะถ้าคุณคิดว่าคุณรักเขาแล้วเขาดีกับคุณคุณก็มองข้ามสิ่งต่างๆที่เขาเป็นคนเรา ส่องกระจกมองตัวเองด้วยว่าตัวเองอ่ะดีอย่างหรือตัวเองจะแบบฉันอยากได้นู่นฉันอยากได้นี่ฉันอยากได้นั่นและคนคนนั้นทำให้คุณไม่ได้นั่นแหละมันทำให้คุณเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นยับยั้งความอยากของตัวเองซะอย่าไปอยากได้นู่นอย่าไปอยากได้นี่ใช้สิ่งที่มีกับเขาให้เป็นความสุข คนเรา คือบางคนเป็นแฟนกันเขาเราไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเขาที่จะต้องมาสั่งว่าเขาต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นตามใจเราเพราะฉะนั้นถามตัวเองดูก่อนว่าคุณไป control เขาเกินไปหรือเปล่าอยากให้เขาเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้และเขาไม่ทำคุณก็เป็นทุกข์ ถ้าอย่างนั้นก็กลับมารักตัวเองและอย่าไป control เขาค่ะอะไรที่มัน control ไม่ได้นอกเหนือจากการควบคุมถ้าเป็นแบบนั้นคุณจะอยู่ได้ในความสุขแต่ถ้าคุณไม่รู้จักปลงเลยจะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นแล้วเขาไม่ทำให้คุณแล้วคุณเป็นทุกข์ก็เลิกไปจบไหมจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าชีวิตเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเลิกคิดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะคุณ control ใครไม่ได้ทำตัวของเราให้ดีที่สุดและคุณจะมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็น บาย